เวลาของ C-Site Focus พิกัดข่าวนะคะ เช้านี้ยังมีรายงานภาพความช่วยเหลือของจิตอาสา แล้วก็ชวนติดตามดูวิถีชีวิตของคนริมแม่น้ำโขงนะคะ ต้องปรับตัวหลังจากได้รับผลกระทบจากระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่ผันผวนตลอดช่วงที่ผ่านมา คุณวิภาพรคะ ถ้าพูดถึงคนริมแม่น้ำโขงนี้ได้รับผลกระทบมาต่อเนื่องยาวนานเลยนะคะ
หนักแล้วก็ยาวนานนะคะที่สำคัญล่าสุดปลายเดือนที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเพิ่งมีการประกาศแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการให้เฝ้าระวังเรื่องระดับน้ำที่ส่งผลกระทบจากเขื่อนจีนที่ปล่อยลงมานะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับ C-Site Focus พิกัดข่าวและฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์นะคะเช้านี้ชวนไปโฟกัสวิถีชีวิตของคนริมฝั่งโขงกันก่อนเพราะ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเขาประกาศแล้วก็แจ้งเตือนประชาชนให้ระวังผลกระทบจากระดับน้ำของแม่น้ำโขงที่จะลดลงอย่างฉับพลันนะคะเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าช่วงเวลานั้นเขื่อนจิ่นหงในประเทศจีนค่ะเขาปรับลดการระบายน้ำทีนี้ภาพที่เกิดขึ้นคือตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงเฝ้าระวังเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็ปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site นะคะจุดหนึ่งรายงานจากพื้นที่ตัวอำเภอเมืองนครพนมนะคะถึงภาพบรรยากาศที่บ่งบอกถึง อาการของแม่น้ำโขงนะคะลองชมภาพกันหน่อยค่ะเป็นบรรยากาศของตลาดปลาแบบชั่วคราวคือปลาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่จะสามารถบอกถึงระบบนิเวศที่เปลี่ยนไปของแม่น้ำโขงนะคะจุดนี้เป็นตลาดปลาแบบชั่วคราวในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม คุณพัฒนาพิมพ์แน่นทีมนครพนมโฟกัสนิวค่ะเก็บภาพรายงานความคึกคักของการซื้อขายปลา นี่ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะคะที่พ่อค้าแม่ค้าเขาจะไปซื้อหาปลาน้ำโขงจากพานปลาแบบสดๆริมฝั่งแม่น้ำโขงแบบนี้ค่ะ ที่เห็นส่วนใหญ่ จะเป็นปลาอีตูนะคะซึ่งเป็นปลาที่มีเกล็ด ปกติแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนแบบนี้หากว่าระดับน้ำเป็นไปตามฤดูกาลเนี่ยเราจะได้เห็นปลาเนื้ออ่อนจำนวนมากวางขายตามตลาดแล้วราคาสูงด้วยเพราะว่าปลาเนื้ออ่อนนั้นเป็นที่นิยมแต่ว่าถึงตอนนี้แทบจะหาปลาเนื้ออ่อนไม่ได้เลยค่ะ
กินกินข้าวอะไรก็ไปเลยครับ กินข้าวไปกันมาเข้ามาก็ประมาณหกโมงเช้าครับ หกโมงเช้าก็มานอนอยู่นี่ประมาณ เที่ยง ออกไปอีก ปกติน้ำจะอยู่ระดับระดับสี่ระดับห้านะครับน้ำแต่ว่าน้ำยังบุขึ้นระดับสี่ระดับห้าน้ำน้ำอยู่แค่ระดับสองระดับสามของของบันไดนะครับ หนึ่งมันมันขึ้นอยู่กับน้ำเขาบ่ปล่อยมานะครับระดับระดับหนึ่งน้ำบ่ปล่อยมามาเลยเพราะไงคือว่าน้ำโขงมันนิ่งนะครับมันนิ่งมันมันมีการเคลื่อนไหวก็มีอยู่แค่นิดนิดหน่อย ครับมันมันมองไงคือมันเป็นน้ำน้ำธรรมชาติครับ มันเป็นน้ำปล่อยมันเลยจะลำบากหน่อยหน่อย ลดลงครับปลามันเป็นฤดูคือว่า ปลามันมาตามน้ำนะครับ ว่าไงเพราะว่าเดือนนี้มันจะเป็นปลาหนังนะครับช่วงนี้มันจะเป็นปลาหนัง มันจะเป็นปลาหนังปลาเนื้ออ่อนแหละครับช่วงนี้แต่ว่ามันกลับมายังเป็นปลาเก็ตอยู่ เป็นปลาเก็ตปลาพวกนี้อยู่ครับตามหลักตามหลักการปลาพวกนี้มันจะเบิดแหละครับ
จากพิกัดตลาดชั่วคราวที่เห็นนะคะบริเวณสักประมาณนี้ค่ะพื้นที่ตลาดอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตอำเภอเมืองนครพนมนะคะเราไล่ลงมาด้านล่างคุณผู้ชมคะห่างกันสักสี่สิบกิโลเมตรนะคะในพื้นที่จุดนี้ค่ะตำบลพระกลางทุ่งอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม พ่ออำนาจไตรจักรนะคะท่านเป็นเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนลุ่มน้ำโขงที่จังหวัดนครพนมรายงานภาพนี้ค่ะ นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะคุณผู้ชมในพื้นที่อำเภอธาตุพนมเมื่อวันที่สามมิถุนายนพ่ออำนาจบอกว่าน้ำโขงแห้งเร็วผิดปกติค่ะณวันนั้นเนี่ยลดระดับไปตั้งห้าสิบเซนติเมตรแล้วพ่ออำนาจเล่าถึงการปรับตัวของชาวบ้านริมฝั่งโขงด้วยนะคะหลังจากที่ปลาธรรมชาติหายากขึ้นชาวบ้านก็ต้องปรับตัวแล้วค่ะหลายคนหันมาทำปลาในกระชังนะคะเลี้ยงปลาในกระชังขายเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสร้างรายได้ของชาวบ้านในชั่วโมงนี้ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง นะครับของพี่น้องชาว ตำบลพระกลางทุ่ง นะครับนี่คือการเลี้ยงปลานิลใน ในกระชังในลำน้ำโขงของพี่น้องหลังจากที่ แม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงไประบบนิเวศเปลี่ยนแปลงไป การหาปลายากขึ้น พี่น้องก็หันมาเลี้ยง ปลา ในกระชังไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาเพาะเพื่อจะ เป็นทางเลือกใหม่ ในการทำประมงนะครับหลังจากที่ ปลาธรรมชาติหายากขึ้น อำนาจไตรจักร รายงานจาก ท่าน้ำตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
คือพ่ออำนาจบอกว่าการปรับตัวเลี้ยงปลาในกระชังมันก็ไม่ง่ายนะคะคุณผู้ชมมันมีเรื่องของการดูแลการให้อาหารปลาโดยเฉพาะในภาวะที่น้ำโขงขึ้นลงผิดปกติแบบนี้ก็ต้องอาศัยความรู้มากขึ้นด้วยนะคะพ่ออำนาจและเครือข่ายชาวบ้านก็เลยต้องไปปรึกษาทางประมงจังหวัดนะคะเพื่อเป็นตัวช่วยในการที่จะสามารถเลี้ยงปลาในกระชังให้รอดไปได้เพราะก่อนหน้านี้เราเห็นรายงานปลาน็อกน้ำอยู่หลายครั้งนะคะในช่วงเวลาที่น้ำขึ้นลงผิดลดระดับแบบที่มันผันผวนแบบนี้ค่ะทีนี้อีกจุดหนึ่งที่มีรายงานกันนะคะคุณผู้ชมนอกเหนือจากเรื่องผลกระทบริมฝั่งโขงวัคซีนก็เป็นเรื่องที่ทุกช่วงข่าวไทยพีบีเอสติดตามนะคะเมื่อวานคลิกออฟกันไปแล้วค่ะ ฉีดวัคซีนให้ประชาชนพร้อมกันเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชนแน่นอนเป้าหมายที่รัฐบาลวางเอาไว้ก็คือฉีดให้ได้ร้อยละเจ็ดสิบของประชากรก็สักห้าสิบล้านคนนะคะแล้วต้องให้จบภายในสิ้นปีนี้ดังนั้นเช้านี้อยากชวนคุณผู้ชมไปจับตาในพื้นที่ที่อยู่ไกลๆพื้นที่ห่างไกลจุดหนึ่งค่ะไปกันที่ตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยที่จังหวัดเชียงใหม่คนที่นั่นส่วนใหญ่เป็นคนชาติพันธุ์กะเหรี่ยงโปมาร่วมฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้ด้วยค่ะ
แฮฉีดวัคซีน อ่า เลยคุณหมอเนาะวัคซีนป้องกัน โรค อ่าโควิด สิบเก้า นะแต่ อ่าตามนโยบายเนาะใครได้เลยเพราะว่าป้าป้าป้องกันอ่าประกอบป้องกันหมู่ก็ป้องกันเจลสะเนาะใน เลย อ่าเลยที่เลยคอเนาะบักกิจะมาเจลสะเนาะป้องกันอะไรอะไรเด กะจะฮีเกดจาก็อ่าจะเนี่ยเดบบ้าเสียเนาะ เอช พี วี ลีใช่เนาะอ่าเข็มแรกอีแกเลยใบนัดเข็มที่สองเนาะ ในตะบ้านไม่ว่าแต่ชาบาเนาะอ่าโรคอ่าความดันโอบาเดอ่าเป็นผื่นเป็นไวรัสโอบาเดถ้าร่างกาย อ่าปกติเดก็เกแบบแจเนาะถึงในสุญญาเด อ่าโอเคเนาะโอเคเลย
ลองดูภาพเพิ่มเติมพิกัดนี้นะคะที่โรงพยาบาลแม่ตื่นหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือโรงพยาบาลอมก๋อยสาขาแม่ตื่นค่ะคนในพื้นที่เขาก็จะเรียกสั้นๆว่าโรงพยาบาลแม่ตื่นภาพนี้ทีมหมอบ้านนอกนะคะปักหมุดรายงานเข้ามาถึงการเตรียมความพร้อมคุณผู้ชมจุดฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลแม่ตื่นนะคะ เปิดให้บริการเมื่อวานนี้ภาพที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อวานยังให้บริการวันเดียวอยู่นะคะให้บริการกับผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดโรคเมื่อวานวันเดียวเนี่ยฉีดไปสองร้อยห้าคนจริงๆเขาลงทะเบียนไว้สองร้อยสิบเอ็ดคนนะคะฉีดไปสองร้อยห้าคนเนี่ยเป็นวัคซีนของ แอสตราเซเนกาสักร้อยคนส่วนวัคซีนซิโนแวคก็ฉีดให้อีกหนึ่งร้อยห้าคนนะคะจุดนี้เป็นพื้นที่ห่างไกลจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าดูจากพิกัดที่ปักมานะคะโรงพยาบาลแม่ตื่นหรือว่าโรงพยาบาลอมก๋อยสาขาแม่ตื่นอยู่บริเวณจุดนี้ค่ะนี่อยู่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณผู้ชมทีนี้จากจุดนี้เนี่ยอยู่ห่างจากพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่บริเวณนี้ค่ะ เดินทางสักห้าชั่วโมงนะคะห่างกันเกือบสามร้อยกิโลเมตรเนี่ยนะคะสามร้อยกิโลเมตรเดินทางห้าชั่วโมงแต่ต้องบอกว่านี่เป็นห้าชั่วโมงในช่วงเวลาปกตินะคะไม่นับหน้าฝน ถ้าเจอหน้าฝนเนี่ยเวลาในการเดินทางอาจจะต้องบวกเข้าไปอีกเยอะเลยนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่สูงแล้วก็อยู่ห่างไกลด้วยสำหรับจุดนี้ค่ะโรงพยาบาลแม่ตื่นนั้นเป็นเขตบริการของโรงพยาบาลที่ให้บริการชุมชนในพื้นที่สูงมีชุมชนในเขตตำบลดังกล่าวราวๆสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะคะส่วนด้านล่างเนื่องจากว่าเป็นเขตรอยต่อเชียงใหม่แล้วก็ด้านล่างคือจังหวัดตากนะคะก็จะมีชุมชนอื่นๆในพื้นที่ของตากแล้วก็พื้นที่ด้านล่างตรงนี้นะคะไปใช้บริการสัก ห้าพัน คนดังนั้น หลักที่จะไปให้บริการเนี่ยสักประมาณเกือบ สองหมื่น คนนะคะคุณผู้ชมดังนั้นเบื้องต้นเนี่ยฉีดไปแล้วสองร้อยห้าคนคิดเป็นประมาณร้อยละ หนึ่งจุดสอง ของประชากรทั้งหมดนะคะที่จุดนี้ต้องให้บริการยังห่างไกลนะคะสำหรับวัคซีนที่จะฉีดให้ครบยังเหลืออีกเยอะดังนั้นต้องจับตาดูอย่างต่อเนื่องค่ะอีกพิกัดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมขยับลงมาหน่อยค่ะจากแม่ตื่นที่เชียงใหม่ขยับมาที่พบพระจังหวัดตากกันหน่อยนะคะ นักข่าวพลเมืองค่ะคุณชวลิตวิกุลชัยกิจนะคะรายงานจากพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมา จุดนี้เป็นศูนย์บริการจุดฉีดในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะก็พบว่าประชาชนให้ความสนใจในการมาฉีดวัคซีนเช่นกันค่ะ
เราอยู่ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ วันนี้โรงพยาบาล พบพระนะครับ ได้มาทำการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคนะครับ
ทางสาธารณสุขเนี่ยก็ได้นำทีมน้องๆเจ้าที่สาธารณสุขอำเภอ นัดเจ้าที่รพสตนะครับ ลงมาช่วย การดำเนินงานร่วมกับโรงพยาบาลพบพระนะครับซึ่งก็มี จากสถานีอนามัยต่างๆรพสตต่างๆเนี่ยมาช่วยทั้งจุดคัดกรองนะครับจุดวัดความดันนะครับแล้วก็จุดฉีดวัคซีน
ได้ฉีดยาโควิด สิบเก้า ไม่มีปัญหาครับสบาย
ไม่มีปัญหาเลยครับ
ไม่มีปัญหา
ตื่นเต้นไหมฮะวันนี้ลุง
ไม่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 ครับไม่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 ตื่นเต้นอะไรเลย
แล้วอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุหกสิบแปดแล้วครับ
แม้ถึงตอนนี้ใครๆก็อยากฉีดนะคะแต่วัคซีนยังมีไม่พอค่ะสำหรับจุดฉีดวัคซีนในพื้นที่อำเภอพบพระจุดนี้รอบนี้เป้าหมายทยอยฉีดให้ได้ประมาณสัก สองพัน กว่าคนนะคะเมื่อวาน มีประชาชนจากสามตำบลทั้งตำบลวัลเล่ตำบลพบพระตำบลช่องแคบซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาทั้งสิ้นนะคะมารับบริการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาฉีดไปแล้วสองร้อยเก้าสิบคนและเดี๋ยวตำบลอื่นๆจะทยอยมาฉีดวันนี้วันถัดๆไปเพื่อลดแออัดลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีความพยายามในการกระจายฉีดวัคซีนไปยังจุดต่างๆนะคะ ตามที่มีการลงทะเบียนเอาไว้แต่แหมดูเหมือนว่ามันก็ยังไม่พออยู่ดีกระจายแล้วกระจายอีกแต่ก็ยังไม่พอคำถามสำคัญก็คือการที่จะให้ชุมชนห่างไกลชุมชนบนที่สูงนะคะแล้วก็กลุ่มเปราะบางได้เข้าถึงวัคซีนอันนี้ยังเป็นโจทย์นะคะไม่ใช่เฉพาะคนเมืองเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมที่เผชิญปัญหาวัคซีนแต่ละจุดเนี่ยยังลุ้นกันรายวันในพื้นที่ชุมชนห่างไกลยิ่งลุ้นเข้าไปใหญ่ นี่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนคือถ้ายืดระยะเวลาฉีดออกไปแล้วเจอหน้าฝนนี่การเดินทางของเขายิ่งลำบากมากขึ้นนะคะนี่ยังไม่นับรวมเรื่องของการสื่อสารที่หลายๆชุมชนในพื้นที่สูงไม่ได้ใช้ภาษาไทยกลางเป็นภาษาหลักนะคะ ยังมีเรื่องสิทธิ์เรื่องสัญชาติบางคนที่ตกสำรวจไม่มีเลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องดูกันยาวๆว่ารัฐบาลจะทำให้ทุกคนนั้นเข้าถึงวัคซีนอย่างเท่าเทียมหรือไม่นะคะในสถานการณ์นี้ระหว่างรอรัฐช่วยเหลือค่ะเราจะเห็นว่าทุกวงการที่ได้รับผลกระทบต่างช่วยเหลือกันเองนะคะ วงการนักดนตรีเนี่ยถูกพูดถึงบ่อยอยู่นอกสายตาการเยียวยาของรัฐนะคะแต่อย่างไรแม้ว่าพวกเขาได้รับผลกระทบในระยะเวลานี้แต่ก็มีการรวมกลุ่มของนักดนตรีที่จะทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆนะคะคุณผู้ชมลองดูภาพที่รายงานเข้ามาหน่อยนะคะกลุ่มนี้เขาจัดกิจกรรมบอกร้องไปเรื่อยชมภาพหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะ ร้องไปเรื่อยนี่เป็นกลุ่มศิลปินอาสาที่รวมตัวกันนี่ ดีดกีตาร์ ร้องสดๆแบบนี้ค่ะร้องไปเรื่อยจริงๆค่ะ ร้องผ่านออนไลน์ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมท่านไหนอยากฟังดิฉันพูดแทรกไปเล็กน้อยอย่างไรไปฟังใน Clubhouse กันได้สำหรับกลุ่มร้องไปเรื่อยนะคะ เป็นพื้นที่สร้างความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับคนฟังค่ะขณะเดียวกันร้องแล้วก็เปิดสมทบทุนเพื่อนำไปช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ใครที่อยากฟังเพลงเพราะๆสนใจเข้าร่วมกิจกรรมแบ่งปันนะคะไปติดตามความเคลื่อนไหวใน Clubhouse ได้หรือเข้าไปดูในเพจ Facebook ร้องไปเรื่อย Sing Along Song Your Life ค่ะ
ก็ในช่วงโควิดที่ผ่านมา ผมไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตที่ไหนนะครับจนมีเพื่อนนะฮะที่มาชวนผมเข้าไปร้องเพลงใน Clubhouse นะครับแล้วก็เปิดห้องขึ้นมาใน Clubhouse นะครับเพื่อ ร่วมกันบริจาคแล้วก็ร่วมกันสมทบทุนนะฮะในการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะฮะโดยการซื้อเครื่องตรวจวัดออกซิเจนนะครับแล้วก็ มีการ ร่วมบริจาคร่วมสมทบทุนเกี่ยวกับวัตถุดิบนะฮะในการทำอาหารนะฮะเพื่อไปสมทบทุนเกี่ยวกับ ครัวกลางนะครับในการ ทำอาหาร เพื่อช่วยเหลือชุมชนที่ ขาดแคลนเกี่ยวกับอาหารนะครับต้องบอกว่าพวกเรายินดีมากที่ได้ เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมนะครับ
แหมกลุ่มนี้เขาปักหมุดเข้ามาด้วยนะคะ รายงานถึงช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถไปติดตามเขาได้นะคะสำหรับร้องไปเรื่อยสร้างความสุขด้วยเสียงเพลงกันทุกวันนะคะหลักๆก็ Facebook ไปตามกันได้ Clubhouse ไปตามกันได้วันศุกร์นี่จะพิเศษหน่อยนะคะมอบความสุขด้วยเสียงเพลงด้วยแล้วก็มีกิจกรรมสมทบทุนช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปใครที่อยากจะฟังเพลงเพราะๆแล้วก็ได้บุญด้วยไปสมทบทุนกันได้นะคะกับกลุ่มร้องไปเรื่อยนะคะนอกจากนี้เงินที่ได้เนี่ยก็จะถูกนำไปรวบรวมกับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะกลุ่มผีเสื้อเพื่อลมหายใจ คือประสานงานกันกลุ่มนี้เป็นอาสาเหมือนกันค่ะผีเสื้อเพื่อลมหายใจเนี่ยเขาทำงานเชื่อมต่อความช่วยเหลือสำหรับคนที่มีน้ำใจอยากจะให้แบ่งปันให้กับคนที่เดือดร้อนอยากจะรับนะคะในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างจุดนี้ ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้ก็นำของไปบริจาคกันนะคะถุงยังชีพสิ่งของต่างๆไปมอบให้กับชุมชนอัมฟาลาในเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมที่ชมข่าวอยู่สนใจอยากจะสมทบทุนช่วยเหลือชุมชนต่างๆที่ได้รับผลกระทบ inbox เข้าไปเลยคุณผู้ชมคะพิมพ์คำว่ากลุ่มผีเสื้อเพื่อลมหายใจนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคได้ค่ะ คุณวันวิสาคุณธีรเดชคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสาธารณประโยชน์กลุ่มนี้อย่างกลุ่มนักร้องเนี่ยเขาได้รับผลกระทบหนักเลยนะคะเยียวยาก็ไม่ค่อยจะได้ร้านก็ปิดอีเวนต์ก็ไม่เปิดคอนเสิร์ตก็งดเนี่ยค่ะแต่สถานการณ์ที่เขาเดือดร้อนก็พยายามจะใช้เสียงเพลงใช้ความสามารถช่วยคนอื่นเหมือนกันค่ะ
พลังของจิตอาสาจริงๆนะคะใครมีความสามารถส่วนไหนก็หยิบเอาความสามารถของตัวเองเนี่ยค่ะมาเป็นตัวชูโรงเพื่อที่จะเปิดให้เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกันฝ่าวิกฤตไปด้วยกันในยามนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะมีพลังก็ส่งพลังให้กันก่อนในช่วงนี้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ